เด่นทุกหลักบน2ตัว ลองดูนะครับชอบหรือไม่ ตัดสินใจดูนะครับจะมาต่อหรือไม่ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง งวดที่1 7กับ9ออก690งวดที่2 5กับ7ออก593งวดที่3 3กับ5ออก504งวดที่4 0กับ2ออก503มา0นะ เห็นไหมครับมา0งวดที่5 3กับ5ออก3 3 6มา3งวดที่6 4กับ6ออก0 4 1มา4งวดที่7 7กับ9ออก8 6 7มา7งวดที่8 8กับ0ออก6 0 6มา0งวดที่9 6กับ8ออก6 6 2มา6งวดที่10 3กับ5ออก6 6 5มา5 11 2กับ4ออก9 6 2มา2 12 4กับ6ออก0 4 4มา4 13 2กับ4ออก2 2 1มา2 14 4กับ6ออก8 4 3มา4 15 1กับ3ออก8 6 3มา3 16 0กับ2ออก2 0 9มา2ตัวเลยนะ17 7กับ9ออก7 7 9มา2ตัว18 5กับ7ออก7 0 0ได้7 งวดที่19 7กับ9ออก3 7 7 7มาเบิ้ลเลยนะ งวดที่20 4กับ6ออก8 9 4มา4งวดที่21 1กับ3จะติดไหมครับคุณคิดว่ามาไหมอ้าว ลงความเห็นหน่อยที่ใต้คลิปนะครับ มีใครเป็นญาติกับผอ.กองสลากบ้าง ให้โทรไปถามดูนะ ว่าของอาจารย์แอดตัวนี้จะมาไหมเดี๋ยวจะให้อีกประมาณสองสูตร ว่า เอาไปประกอบ การพิจารณากัน โอเคนะครับทุกคนโชคดีกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะใครไม่กดหวยไม่ถูกไม่มีโชคไม่มีลาภ